เรียนเชิญหรือว่าต้อนรับพี่ๆแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมไปถึงนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะเข้าสู่ค่ะ งานแถลงข่าวเปิดตัว Community Mall แห่งใหม่ของเรา นั่นก็คือ JAS Green Village นี่เองค่ะ
มาได้มา visit JAS Green Village ที่ ที่ทาง ทางเรา จริง JAS Green Village เราเปิดไปแล้วเมื่อ สอง ธันวาคมนะฮะ เราเกือบไม่ได้เปิดปีนี้นะฮะถ้าทุกคนตามข่าวก็คือว่าเราเจอโควิดหลายรอบ เราถูกปิดไซต์งานก่อสร้างไปหนึ่งเดือนนะฮะ ก็ต้องขอบคุณคนคู้บอนนะครับ คนแถวนี้ให้การต้อนรับพวกเรานะครับ JAS Green Village ของเราอย่างดีมากๆนะครับ คือเวลาเราเราดีไซน์เราก็อยากให้ห้างของเราเนี่ยมีครบทุกสินค้าและบริการนะครับ สายแฟชั่นก็ที่นี่ก็ไม่ขาดนะครับ เรามีร้านค้าที่ตอบโจทย์พวกนี้เต็มทั้งหมดนะครับ ครบนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ที่นี่อาคารตรงนี้มีสองชั้นนะครับ จริงๆพี่ๆอาจจะไม่เห็นว่าด้านหลังของเรามีกลุ่มอาคารอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นกลุ่มสายพวกสายความงามก็จะอยู่ที่ที่ฝั่งนู้นนะครับ นี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน car care ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ก็มีครบนะครับ อันนี้ไม่ต้องไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียนก็ต้องอยู่บ้านนะฮะแต่ว่าทันทีที่เขารู้ว่าเราเปิดที่นี่สาย education ก็มาพร้อมมาเปิดกับเราเยอะมากนะครับสิ่งที่เราตั้งใจมากๆสำหรับในการทำให้ที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียว ต้นไม้ทุกต้นต้องบอกว่าผมเป็นเลือกเองทุกต้นเลย นะครับปีนะครับ เราเรียกว่า ซีเนล่านะครับ ปีนี้เป็นปีที่เราเข้าสู่ธุรกิจผู้สูงอายุเต็มตัวแน่นอนนะครับสำหรับตัว JAS Asset เราอยากได้บ้านผู้สูงอายุที่ พอเรา survey เยอะๆเยอะๆทุกคนก็จะบอกว่า ยังไงมันก็ไม่เหมือนอยู่อยู่บ้านนะครับนะครับ ให้กับ senior ชุดนี้ โชคดีของที่ดินแปลงนี้คือเรามีเรามีบึงธรรมชาติอยู่ก้อนหนึ่ง ข้างในนะครับตัวอยู่ทุกคนจะเห็นว่าเป็นในการทำศูนย์การค้าชุมชน นะครับ และเราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ในการทำบ้านผู้สูงอายุสำหรับประเทศไทยนะครับนะครับ ก็จะตอบโจทย์ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น เค เอฟ ซี หรือแม้แต่ Top Super ก็เป็นเป็น เป็นกลุ่ม จี พี Base กับเราเหมือนกัน ต้องบอกว่าในบรรดาทุกห้างที่เราทำอยู่กับเขานะครับ ที่นี่เป็นสาขาที่มียอดขายสูงที่สุดในทุกๆกลุ่ม segment เลย และจากที่เราคุยทุกๆแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Starbucks เค เอฟ ซี หรือแม้แต่ Caltex นะครับ หรือแม้แต่ท็อปเนี่ย ยอดขาย over target เขา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกตัวเลยครับ ชุมชนดีมากครับ แล้วก็ per bill จะสูงกว่า per bill จะสูง
JAS GREEN Village KUBON ของเราค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ
ขอกล้องนี้นะครับ
วันนี้ค่ะเรา ซึ่ง JAS GREEN Village ของเราค่ะก็จะมีหลากเดินมาช้อปปิ้งในบริเวณของ JAS GREEN Village ของเราได้ด้วยนะคะ จุดที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่ามาที่
ก็ ต้อง บอกว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ บริษัท เจ เอ Asset เรานะครับภูมิใจที่จะ นำเสนอนะครับตัวห้าง ซีรีส์ใหม่ของเรานะครับ คือ JAS Green Village KUBON นะครับนะครับ ก็เป็นห้างที่เรา เอ่อ Education Zone หรือว่าร้านอาหารการกินทั้งหมดนะครับ เราเตรียมพร้อมไว้สำหรับรองรับในการให้กับชุมชนคู้บอนหรือชุมชนใกล้เคียงแถวนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาใช้บริการที่ห้างของ JAS Green Village KUBON ของเรานะครับมีเรามีพื้นที่สำหรับ เด็กๆนะครับ เรามีพื้นที่สำหรับ Family นะครับ ที่มาใช้ชีวิตนะครับ มามาชื่นชมกับธรรมชาติที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนเด็กเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับ ที่อยากเชิญชวนให้กับครอบครัวนะครับ หรือชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ได้มีโอกาสมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ในห้าง JAS Green Village KUBON ของเรานะครับ ที่เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ก็จะเริ่ม มีร้านค้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เชิญชวนนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ที่อยากให้มาใช้บริการกับเรานะครับ